สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าเช้ามีหมอกหน่อยๆพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ มีหมอกมีแดดพร้อมพี่น้องจ๋าบรรยากาศกะบ่หนาวบ่ร้อน พอดีจ้ะพี่น้องจ๋าประมาณ 22 องศานะคะ อ๋อยังคือคุ้มมุมคุ้มมุมอยู่นึง
อืม สิทุบทานไป
เฮ็ดอีหยังล่ะนี่
ย่าง เตรียมไฟไว้ให้ย่าง จี้ข้าว
เฮ็ดเมนูหยัง
จี้ข้าว
เฮ็ดข้าวจี่พี่น้องโอ้ยสิทันอากาศบ่นี่โอ้ยเย็นอยู่เด้นี่ ดังไฟก็พี่น้องอยู่กับคนดังมื้อนี้ หน้าตาทุกคนก็เพิ่งตื่นนะจ๊ะสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ ดังเป็นคนดังอยู่พี่น้อง
อืม
สิได้กินง่ายบ่ล่ะเฒ่า
มันเป็นจั่งง่ายดอก
เอ้าคือว่าซั่น
เดี๋ยว แนวว่า เป็นเชื้อเพลิงอีกก่อน
ก็จะเป็นไข่กระทะนะคะพี่น้อง โอ้เดี๋ยวบ่เห็น หมูสับลงไปนะคะ กินแบบง่ายๆนะคะ ใส่หมูสับไปเยอะๆเลย ใส่ฮอทดอกลงไปนะคะ ตามใจชอบเลยพี่น้องกินแบบใดกินแบบง่ายๆของเรานั่นล่ะ แล้วก็ตามด้วย พริกไทยเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ ปิดฝาจ้ะพี่น้อง ฝา เสร็จเรียบร้อยของพี่มาร์คนะคะอันนี้ของพี่ดอมค่ะพี่ดอมสวัสดีครับ พี่ดอมกินอะไรอ่ะ
โอวัลติน
โอวัลตินครับโอเค มาพี่น้องมา กินน้ำกัน อันนี้ติ๊บเขาทิปนี้สิมาเขากีได้จ้ะนี่ ลุยเอา <laughs> มักลากินยังลูก
กินไข่ทะ
ไข่ทะโอ้ย
เล็กหน่อยเด้
เอาเด็กๆคะสวัสดีค่ะยัง
กินอะไรเด็กๆ
เด็กๆกินอะไรเด็กๆแปรงฟันหรือยังลูก ฮะแปรงฟันหรือยัง แปรงฟันแต่เช้าแล้วค่ะแปรงฟันแต่เช้าแล้วค่ะ เมื่ออันนี้ไข่ สิมาตอก ใส่อันข้าวจี่พี่น้องปรุงแล้วเรียบร้อยจ้ะ กินได้ครับผม ระวังร้อนนะคะเป่าด้วย ค่อยๆกัดเป็นยังไงหรอราดซอสพริกด้วย
อร่อยครับ
อร่อยด้วยโอเคผ่านไหมฝีมือ
ผ่านครับ
โอเคผ่านได้กี่คะแนน
เต็ม3คะแนน
<laughs> เต็ม19
เต็ม19โอ้โหให้เยอะเลยไหนปะปี
เบิ่งข่าว
ปะปีใส่อะไร
ใส่ซุแนวเลยพี่น้องซอสพริกซอสบ่พริกซอสอันนี้ เบิ่งข่าวไปนำครับ
เฮ้ยหน้าตา โอ้ย
รอ
ตื่นแต่เช้าคือรอแต่ผมก็ยาวพี่น้อง
อื้อหือหวานเลยครับ
<laughs> อร่อยจังเลยครับ
ไฟมอดล่ะ
ไฟกะกาล่ะ
อื้อหือ
กินตอนเช้าเช้า ยามมื้อเช้าตื่นทันก็สิได้กินแบบนี้แหละพี่น้อง
อืม
อร่อย
อ๋อ
ลูกก็อยากลงมา กินคำใหญ่ๆลูก เสียงข้าวด้วยพี่น้อง ตอนเช้าๆเริ่มมีแดดแล้วเด้อจ้ะ แดดก็มีแล้ว โอวัลตินเย็นหรือยัง
ยัง
แดดส่องตาล่ะ เอาหันมารอบนี้คือหมดล่ะ
หัว
หิวฮือฮือฮือแสบ
แซ่บ กาแฟ กาแฟร้อนๆครับ อื
เสีย
ดื่มด่ำกับบรรยากาศ
งหูบกาแฟไหม
เวอร์วัง
เอ้ยเสียงไก่ขันพร้อมพี่น้อง
อืม ข้าวก็อยู่ผิดด้วยพี่น้อง
ไหนพี่ดอมกินลูก มันเย็นแล้วนะของหนูมันเย็นแล้ว
อ๋อ
เสียงหมากะขัน <laughs> คำใหญ่ๆเลย เบิ่ง iPad ไปนำ อร่อย <laughs> อันนี้ที่แบบ ปั่นแล้วพี่น้อง ปั่นข้าวจีข้าวจี อันติ๊บนี่ได้หาก้อนแล้วจ้ะ โรยเกลือนิดหน่อยนะคะไปเอาไปข้างกันจ้ะนะครับ
นี่อร่อย
อร่อยเหรอครับอันเนี้ย กินประจำเหรอ
กินบ้าง
กินบางครั้งแต่เคยกินอยู่ เอาเลือกกิน จุ่มโอวัลติน จุ่มครีมตัวนี้ค่ะว่า อร่อย แซ่บบ่ลูก
อร่อย
เอาย่างแล้วพี่น้องบัดนี้
สวัสดีค่ะ เห็นหน้าเราสวัสดีกันหนึ่งนี้แต่เสียงพี่น้อง มากินนำกันจ้ะ
ย่างยามมื้อเช้า ปกติเขากินกลางดึก เป็นไดพี่น้อง ข้าวจี่ยามมื้อเช้ากับบรรยากาศ เสียงนก เข้ากับบรรยากาศแรง
มาพี่น้อง ใส่ไข่ไปรอบนึงแล้วจ้ะ รอให้เหลืองสุกดีกว่านี้แล้วก็ใส่ไข่อีกรอบสองแล้วก็อันเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ หมดพี่น้องเป็นตาแซ่บปะจ๊ะ เหลืองอุยหุยพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง ข้าวจี่ที่เป็นจั่งใดอู้หอม หอมจังเลย พี่ดอม ดอมชิมของแม่สิลูก โอ้ โอ้ my god มาพี่น้อง ชิมดูซิว่ามันจะอร่อยขนาดไหน อุ้ยร้อนจังเลย
นิดนึงนะครับ โอ้จริงแล้วมันก็จะ
อยากนอน <laughs> กินโอวัลตินแล้วมันอิ่มมันก็อยากนอน อ้าว เป่าด้วยนะครับ บอกด้วยว่าอร่อยไหม อู้ไข่นี่เข้าไปในเนื้อเลยพี่น้องจ๋า อร่อย หอมไข่
ชิมก่อนนะครับ
เป็นไงลูก รู้รสยัง แบบข้าวเช้าพี่น้อง เอาแซ่บพูดแซ่บพูดว่าปาก เอาพี่น้องแล้วเป็นยังไงแซ่บบ่ ข้าเบิง
อร่อยครับ
<laughs> คือโดนนะ <laughs> อ๋อ อืม ฮ้อน โอเคพี่น้องจ้า คลิปนี้ทิพย์กะมาถ่ายบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องเบิ่งนะคะ ว่าทำอะไรกัน ทุกเช้า ถ้าตื่นทันก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะพี่น้องจ้า <laughs> เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ แล้วพ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกการรับชมทุกกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทิพย์นำเด้อจ้ะพี่น้องจ้า โอเคค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอาเป็นน้ำสันจะลงลิง <laughs>